พาใจเข้าวัด เสียงแห่งธรรมนำชีวิต ขอเชิญท่านสาธุชนผู้สนใจในธรรม ร่วมฟังธรรมโดย พุทโธโลยี สำนักพิมพ์พระพุทธศาสนาประกาศ ร่วมจรรโลงพระพุทธศาสนาเพื่อสร้างสรรค์สังคม พระธรรมสิงหบุราจารย์ หรือหลวงพ่อจรัญ ฐิตธมโม ได้แสดงธรรมให้ข้อคิดแก่สาธุชนทั้งหลาย ดังนี้
ขออนุโมทนาสาธุการแก่ญาติโยมอุบาสกอุบาสิกาทุกๆท่าน ที่ท่านตั้งใจมาปฏิบัติ ทำด้วยศรัทธาทำด้วยความเชื่อทำด้วยความเลื่อมใส ต่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราด้วยความเคารพสักการะอย่างสูง และเคารพต่อพระธรรมที่เราปฏิบัติกรรมฐาน ได้ธรรมะเห็นแจ้งชัด โดยอริยสัจธรรม คำสอนของพระพุทธเจ้าทุกสมุทัยนิโรธมรรค มีทุกข์เราก็แก้ไขทุกข์คือสมุทัย นิโรธแจ้งกระจายแล้วข้าพเจ้ามีนิสัย อย่างนี้ข้าพเจ้าขอเปลี่ยนนิสัย จะไม่จนจะไม่อับเฉาอับจนต่อไปแล้วข้าพเจ้าจะเป็นคนรวย รวยสวยดีมีปัญญาต่อไป ข้าพเจ้าจะตั้งใจต่อไปในอนาคตให้รุ่งโรจน์โชตินาการวัฒนาสถาพรต่อไปเถิด ท่านจะประเสริฐที่สุด
สนับสนุนโดยน้ำปลาแท้ตราหอยหลอด โรงงานน้ำปลาฉั่วฮะเส็งตราหอยหลอด สัพพะทานัง ธัมมทานัง ชินาติ การให้ธรรมะเป็นทานย่อมชนะการให้ทั้งปวง